สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวสมาชิก Lean and Kaizen Fighter Kaizen is never ending Fighting together สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาต่อยอดกับคลิปที่ผมเคยบอกและเคยแนะนำเกี่ยวกับ five Principle นะครับสำหรับ Job Interview นะครับ ก็มีน้องๆ สมาชิกหลายๆท่านนะครับผมที่อยากให้ผมทดลองนะครับเป็นผู้สัมภาษณ์นะครับในเวอร์ชันทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มกันจากเวอร์ชันภาษาไทยกันก่อน และจะต่อด้วยเวอร์ชันภาษาอังกฤษ และในตัวอย่างผมก็จะมีตัวอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งเลย ตัว Gantt chart นะครับผมว่าผมทำอะไรยังไงที่ไหนบ้างนะครับผมว่าประสบการณ์เป็นยังไงมาโชว์ในท้ายคลิปนะครับผมเพราะฉะนั้นลองทำเป็นตัวอย่างกันได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมในส่วนของการที่เราจะเข้ามาสู่รายการ และคำถามในวันนี้ที่บอกว่าอยากให้ยกตัวอย่าง และก็อยากให้ลองสัมภาษณ์จริงวันนี้ผมเองจะเป็นคนที่เป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ฟังเองนะครับผมยังไงก็ลองนำเอาเทคนิคนี้นะครับผมห้าเทคนิคนะครับหนึ่งคือแนะนำตัวเองให้ปังๆสองคืองานที่เราทำเรา achieve นะครับผมนะครับสามคืองานที่เราทำเรา fail นะครับสี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ห้า คือสิ่งที่เราอยากจะถามเขานะครับผมงานที่เราทำแล้ว fail เนี่ยเรามีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไงนะครับผมโอเคไหมเดี๋ยวเราไปพบกับรายการกันเลยครับกับ อี พี ที่ แปด ลับคมสมองตัวอย่างการให้สัมภาษณ์ครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นเลยก็มาดูในเรื่องของท่านั่งนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้ามานะครับสิ่งสำคัญเลยนะ อย่านั่งก่อนที่เขาจะอนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเป็นคนสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษก็สามารถถามว่าเออ can I sit or may I sit นะครับคือฉันขออนุญาตนั่งได้ไหมหรือฉันสามารถนั่งได้ไหมถ้าเขาบอก can อ่า sure yeah เขาเราก็สามารถนั่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่านั่งก่อน สอง ก็คือมือนะครับ ให้พยายามทำแบบนี้หรือแบบนี้นะครับนะครับ แล้วก็ถ้าวางมือไว้บนโต๊ะเนี่ยไม่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือเราควรจะอยู่แบบนี้อย่างนี้หรือว่าอย่างนี้นะครับผมมันถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเริ่มต้นการสัมภาษณ์กันเลยแล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาแนะนำประวัติของเราก่อนเดี๋ยวเราเริ่มแบบสถานการณ์จริงกันเลยแล้วกันเนาะพี่ต้นจะไม่มีคำถามนะแต่เดี๋ยวพี่ต้นจะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผมผมจะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ฟังครับยังไงก็ลองดูแล้วก็จับจุดนะครับว่ามันเป็นข้อไหนกันบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมต้องขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับในฐานะที่เป็นผู้เข้ารับการสัมภาษณ์แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทางผู้ที่ให้สัมภาษณ์ผมนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่เชิญผมมาในวันนี้สำหรับผมเองนะครับผมผมชื่อนายรัชตะวีระชัยสิงห์นะครับโดยส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเรียกกันต้นนะครับแล้วก็บางครั้งเพื่อนๆจะเรียกหมูดำนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยในวงการก็จะเรียกผมว่า The ต้นฮีโร่เพราะผมเองก็จะมีการทำช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น The ต้นฮีโร่หรือ Lean Kaizen Fighter นะครับสำหรับวันนี้เองเนี่ยก็ต้องขออนุญาตนะครับแนะนำประวัติคร่าวๆ รวมถึงประวัติของการทำงานนิดนึงนะครับในส่วนของประวัติของการศึกษาเองเนี่ยผมศึกษานะครับจบการศึกษามาจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับในสาขาวิศวกรรมการผลิตเอกนะครับเอกการผลิตนะครับโดยเบื้องต้นเองเนี่ยในการที่ผมได้รับการศึกษาแล้วก็จบการศึกษาเนี่ยจบปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยก็จบอยู่ที่เกรดประมาณ สองจุดเจ็ดห้า นะครับคราวนี้เองเนี่ยโดยส่วนใหญ่เองนะครับ ก็ประวัติการศึกษาของผมในช่วงที่ทำการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนายกเอ่อเป็นประชาสัมพันธ์ฝ่ายสโมสร เพื่อจะหาในเรื่องของงานเกี่ยวกับพวกเอ่อเงินทุนต่างๆ เข้ามาช่วยสนับสนุนนักศึกษาในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการเรียนนะครับไม่ว่ากระทั่งการเรียนในส่วนของการทำโมนจริงๆนะครับได้รับเงินจริงๆไปลงทุนในการทำโมนทำให้เราได้เรียนรู้ต่างๆมากมายนะครับก็ใช้เวลาในการเรียนประมาณ สาม ปีครึ่ง แล้วก็ฝึกงานอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับที่ที่โรเอ่อโรงงานแรกที่ผมได้ไปทำงานนะครับโอเค เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมขออนุญาตนะครับทางผู้สัมภาษณ์นะครับในการที่ผมจะพยายามที่จะอธิบายในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าเป็น job experience และการตลอดระยะเวลาการทำงานที่ผมเคยผ่านมานะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยผมเข้ามาอยู่ในวงการของการเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมการผลิต automotive หรือโรงงานรถยนต์เนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ช่วงประมาณเขาเรียกว่าสหกิจศึกษา ผมไปฝึกงานอยู่ประมาณ สี่ เดือนแล้วก็ต่ออีก สี่ เดือนนะครับจนสุดท้ายเนี่ยผมก็เข้ามาอยู่โรงงานแห่งนี้ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสัญญาทางใจนะครับซึ่งผมเองก็อยากที่จะทำงานและ activity เนี่ยต่อยอดจากการที่เราเป็นนักศึกษาฝึกงานนะครับก็เลยมาอยู่ที่ โรงงานแห่งแรกชื่อว่า Thai Stanley Electric Public Company เป็นโรงงานผลิตโคมไฟสำหรับหลอดไฟรถยนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota หรือต่างๆนะครับเบื้องต้นเองเนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบว่าตอนที่ผมอยู่ในช่วงชีวิตของการทำงานในวัยแรกๆเนี่ยผมได้อยู่ตำแหน่งในส่วนของ Kaizen Engineer แล้วก็ได้รับเขาเรียกว่าได้รับโอกาสนะครับจากหัวหน้าท่านแรกนะครับให้ให้เป็นเขาเรียกว่าให้เป็นเทรนเนอร์ให้เป็นเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota นะครับ Production System รุ่นที่ หก หรือแม้กระทั่งได้มีโอกาสได้ไปประเทศลาวไปประเทศอินโดนีเซียไปประเทศต่างๆ เพื่อที่จะไปดำเนินการในการ training นะครับให้กับพนักงานในสังกัดต่างๆนะครับจนผมเองได้เป็นเทรนเนอร์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเกี่ยวกับพวกไคเซนต่างๆ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามีความประทับใจแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้ย้ายงานนะครับแต่เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่าซื้อตัวละกันคือไม่มีโอกาสถือ job ตัวหนึ่งนะครับเป็น job ของการทำ diagnosis cost นะครับโดยการใช้ ที พี เอส นะครับแล้วก็ Lean นะครับมาดำเนินการในการเอ่อลดเอ่อเขาเรียกว่า มูดะแล้วก็สร้าง value added นะครับจนโปรเจกต์ตัวนี้ประสบความสำเร็จ ซึ่งตัวที่ผมถือเนี่ยตอนนั้นผมดูแลโรงงานอยู่ประมาณ สี่ โรงนะครับก็คือในส่วนของโรงสองโรงสามนะครับแล้วก็โรงห้าโรงเจ็ดนะครับเบื้องต้นเองเนี่ยตอนนี้ผมเองเนี่ยก็เขาเรียกว่า ต้องเรียกว่าไงตอนช่วงนั้นเนี่ยก็มีทางนิสสันเองอะครับเขาเข้ามาแล้วก็เรียกว่าเออให้โอกาสนะครับเชิญผมไปสัมภาษณ์นะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยผมก็พยายามที่จะไปสัมภาษณ์ก็เลยขอทางหัวหน้าที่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 เขาดูแลผมอยู่นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสผมไปสัมภาษณ์จนสุดท้ายนะครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่นิสสันในแผนก purchasing นะครับโดยดำรงตำแหน่งเป็น Kaizen Engineer ก่อน โดยเบื้องต้นเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ tooling ของ purchasing เลย คือมีหน้าที่ไปดำเนินการในการ consult ไป diagnosis cost ไป cracking นะครับไปทำ improvement ให้กับ supplier ที่อยู่ในวงวานของการซื้อขาย part ของทาง purchasing นะครับจนตำแหน่งเนี่ยคือโตขึ้นจากการที่เราได้รับการโปรโมทโปรเจกต์ต่างๆ มากมายนะครับโปรเจกต์ที่ผม handle ได้มากที่สุดคือการที่เราสามารถลดต้นทุนได้มากกว่าเอาง่ายๆครับมากคือ achieve target เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจาก target ที่เราควรตั้งไว้ใน individual นะครับที่เป็น commitment ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแผนกนะครับเราก็สามารถทำได้ achieve สิ่งสำคัญเลยคือผมสามารถหาไอเดียนะครับได้มากกว่า สามพัน ไอเดีย ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับซึ่งถ้ารวมๆแล้วก่อนที่ผมจะได้รับการโปรโมทเป็น Senior Kaizen Engineer เนี่ยผมหาไอเดียไปประมาณ เก้าพัน กว่าไอเดียนะครับ เก้าพัน ถึงหมื่นกว่าไอเดียนะครับซึ่งเป็นทั้งไอเดียที่เกี่ยวกับเรื่อง size zone automation อะไรต่างๆ คราวนี้ไอเดียนี้มันเกิดจากอะไรเดี๋ยวผมต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับมันเกิดจากสิ่งที่เราถือโปรเจกต์นะครับแล้วเราก็ทำการ handle เขาเรียกว่า standard cost analysis หรือ diagnosis cost นะครับซึ่งโปรเจกต์ตัวนี้เราจะเอาตัว cost เนี่ยมาวิเคราะห์ก่อนว่าโครงสร้างต้นทุนเป็นยังไง แล้วโครงสร้างต้นทุนตัวไหนที่มันเอฟเฟกต่อราคาซื้อขายและทำให้ราคามันสูงมาก เช่น ถ้าผมมี part A กับ part B ผมจะเอา part สองตัวนี้มา Validate แล้วก็ comparison กันใน part ที่มันมีโครงสร้างเหมือนกัน material คล้ายกันแต่ต่าง supplier กัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบางทีเจ้า A กับผลิต part A ของผมเนี่ยกับเจ้า B ผลิต part A เนี่ยเจ้า B แพงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะทำยังไงล่ะเมื่อเราต้องการที่จะซื้อ part เจ้า B ด้วยอะไรด้วยคุณภาพด้วยความตรงต่อเวลา เราก็ต้องเอาการ comparison เนี้ยมาทำ improvement แล้วดูว่าเฮ้ยส่วนที่มันต่างคืออะไร และส่วนตรงนี้แหละครับผมก็จะเข้าไป consult และ improve นะครับส่วนโปรเจกต์ที่ผมถือนะครับมันก็มีบางครั้งที่มัน fail แล้วก็มัน achieve อย่างโปรเจกต์ที่ achieve ในตอนที่ผมถือของนิสสันเพราะผมอยู่ที่นี่ประมาณ แปด ปีก็เลยมีเรื่องให้เล่านิดนึงต้องขออนุญาตนะครับก็คือตอนที่ผมถือโปรเจกต์ตัวนี้ที่มัน achieve เนี่ยโปรเจกต์ตัวนี้มันคือโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างตัว standard quotation เป็น metric ขึ้นมานะครับแล้วก็ plot scatter เราเรียกโปรเจกต์นี้ว่า pre S O P activity มันคือการที่เราไปลดต้นทุนก่อนที่จะเริ่มการผลิต มาทำให้ต้นทุนตัวนี้มันสามารถ deep down ลงมาได้อีก และระหว่างที่มัน S O P start launch มันก็สามารถทำให้เราเข้าไปทำ improve ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้เราสามารถทำให้ supplier เนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของการทำ standard die work การทำ remanufacturing การทำ เอ็น พี ดับเบิลยู ต่างๆนะครับผม แล้วก็ใน process ที่เป็นเขาเรียกว่า S O P start launch ไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปทำ Kaizen ให้มันลดได้อีก ในจังหวะที่มัน fail คือมัน fail ตรงจุดที่ว่า คือตัวผมเองอะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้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 ไปอยู่ต่างประเทศ โดยการนำเอาโปรเจกต์ตัวนี้ไปนำเสนอ ซึ่งด้วยความที่ว่าเอ่อมันอาจจะแบบว่าด้วยผมเองครับอาจจะไม่ได้show off มากเกินไปหรืออะไรอย่างนี้มันก็เลยมีโอกาสที่ไม่ได้ไปนะครับ จึงทำให้ตัวนี้ถามว่ามันเป็น fail ไหมผมก็ไม่ได้ fail มากเท่าไหร่ แต่ผมใช้วิธีการก็คือผมพยายามที่จะ fade ตัว fade down ตัวเองหรือเขาเรียกว่า fade ความวิตกกังวลนี้ออกแล้วก็เริ่มกลับมาทำ create ตัวโปรเจกต์ใหม่ๆให้เกิดขึ้น จนไปเข้าตานะครับพี่ที่เคยเราเคยไป consult นะครับและเขาเองเนี่ยเขาเรียกว่า up ฐานะขึ้นมาเป็นระดับ director นะครับ managing director หรือเป็นผู้บริหารสูงสุดของโรงงาน ก็เลยมีโอกาสได้เทียบเชิญนะครับเข้าไปสัมภาษณ์เป็น production manager นะครับผมก็เป็นโรงงานที่สามนะครับที่ผมได้ไปอยู่เป็นโรงงาน supplier นะครับหลังจากลาออกจากนิสสันประมาณ แปด ปีก็เข้ามาอยู่โรงงานนี้ ก็ตัวนี้เองเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะวิกฤตเนื่องจากว่าตอนนั้นเองเนี่ยด้วยกระบวนการต่างๆ มันอยู่ในขั้นที่แบบว่ามันไม่มีทั้งกำไรอะไรต่างๆเนาะเราเองก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นเลยตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในระดับ advanced ขึ้นมา เรียกว่าระดับ management คือการที่ผมได้เรียนรู้จิตวิทยาของมนุษย์นะครับผมจะทำงานกับพนักงานที่เป็น under commander เนี่ยประมาณ สองร้อยหกสิบ กว่าคน แต่ สองร้อยหกสิบ กว่าคนเนี่ยที่เป็นพนักงานที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผมเนี่ยเขามีคนหลากหลายรูปแบบทั้งไทยทั้งพม่าเยอะแยะมากมาย ทั้งคนที่อายุมากๆนะครับผมเองก็ใช้วิธีวิธีการคือ พิจารณาพฤติกรรมนะครับแล้วก็เข้าไปเรียนรู้และสิ่งสำคัญเลยครับที่ผมได้เรียนรู้เรื่องนี้จากการเรียนรู้พฤติกรรมของมนุษย์คือการให้เขาได้พูด และเราเป็นผู้ฟังที่ดี นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากโรงงานนี้และจากผู้บริหารท่านนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็คือผมได้เรียนรู้เรื่องของสามเหลี่ยมหัวกลับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วสนองในสิ่งที่เขาต้องการ มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าบารมีนะครับบารมีอำนาจเรามีอยู่แล้วครับท่านผู้ฟังครับอำนาจเรามีอยู่แล้วจากการที่เราเป็น manager แต่เราจะมีบารมีในการบริหารคนคือเราต้องฟังให้เป็น และตอบสนองเขาให้ได้ว่าเขาต้องการจะทำอะไร นะครับแล้วเราก็ให้เขาทำแล้วสิ่งที่เขาทำมันเอฟเฟกอะไรบ้าง ตรงจุดนี้แหละครับ มันจึงเกิดเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำต่อมาเขาเรียกว่า Lean Manufacturing Foundation Core Team นะครับตรงจุดนี้ก็ทำให้ไปตอบโจทย์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้เราสามารถสร้างทีม และลดต้นทุนบางอย่าง ลดกำลังคน สร้างกระบวนการให้มันเกิดการลดต้นทุนขึ้นนะครับพนักงานทุกคนรู้จักการเกมบะ การทำไคเซน การทำห้าสอซึ่งเป็นพื้นฐานและที่สำคัญพนักงานทุกคนมีความเป็น visualization เมื่อมีปัญหานะครับสามารถแจ้งได้และหน้างานเป็นยังไงเขาสามารถ record ทุกอย่าง จนทำให้มีกำไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องรบกวนท่านผู้ให้สัมภาษณ์ลองอ่านใน ซี วี resume ของผมแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัวเลขที่ผมไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับผมคราวนี้ผมก็ได้รับเกียรติอีกนะครับเนื่องจากว่า พอเราทำโปรเจกต์ตัวนี้จนสามารถสร้าง Foundation Core Team ได้จนถึงจุดๆหนึ่งแล้วเราก็สามารถสร้างโปรเจกต์ตัวหนึ่งขึ้นมาได้นะครับแต่โปรเจกต์ตัวนี้มันอาจจะถูกยังไม่ได้ถูก launch เนื่องจากว่าผมได้มีโอกาสนะครับทำงานที่เนี่ยประมาณปีปีนิดๆก็ได้มีโอกาสได้รับการสัมภาษณ์จากโรงงาน Fast Moving Consumer Goods ก็คือเป็นโรงงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับพวกอาหาร ตรงนี้เป็นอาหารชื่อดังแบบพื้นเมืองละกันนะครับผมอยู่ย่านบางพลีผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์ในฐานะเป็น Lean Manufacturing Manager นะครับตรงจุดนี้เองเนี่ยเลยทำให้ผมได้นำเอาโปรเจกต์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Lean Manufacturing Core Team Foundation ตัวนี้มาสร้างกับตัวนี้ผมเป็นในฐานะโปรโมเตอร์นะครับมีหน้าที่ดูแลในเรื่องของ continuous improvement และก็ productivity improvement แล้วก็สร้างทีมนะครับก็เราก็ใช้วิธีการคือสร้างทีมแบ่งเป็น step เป็น period จากในเอกสารนะครับก็คือเป็น scenario ที่ หนึ่ง เราสร้าง core team ให้มี knowledge ก่อน scenario ที่ สอง ก็คือเราเริ่มใส่นะครับในส่วนของ knowledge แล้วเนี่ยแล้วเราให้เขาทำเกมบัต muda hunting ต่างๆนะครับแล้วก็ให้รู้จัก problem solving นะครับแล้วก็เริ่มใส่ five principle lean manufacturing ก็คือเราให้เขาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย value ของลูกค้าคืออะไรนะครับ พี คิว chart เป็นแบบไหน แล้วเราจะสร้าง วี เอส เอ็ม เป็นยังไง หลังจากนั้นเมื่อเราทำเสร็จเราก็ทำ improvement พอทำ improvement เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการเก็บ data ให้กลายเป็น data center ใน scenario ที่ สาม แล้ว data center ตัวนี้ขึ้นในส่วนของโปรแกรม automatic นะครับผมเพื่อที่จะให้เกิดในเรื่องของ scenario ที่ สี่ ที่เป็น industrial สี่จุดศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างทั้งหมดที่ผมได้มีการทำมีทั้ง achieve แล้วก็ fail นะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอเรื่องที่ fail ที่สุดคือตอนอยู่โรงงาน fast moving consumer goods เนื่องจากว่า ด้วยความที่ว่าอย่างนี้ครับ เราอยู่ในฐานะ automotive มาตลอดเวลา สิบสี่ ปี ช่วงปีสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่สิงคโปร์เนี่ยก็คือเราไม่สามารถที่จะนำเอาเขาเรียกว่ากลไกหรือ systematic thinking ในด้าน soft skill และ hard skill เนี่ยเข้าไปเติมเต็มให้กับในส่วนของโรงงานที่เป็นโรงอาหารได้ ผมก็ต้องใช้วิธีการคือเรียนรู้นะครับ โดยการให้ทุกๆคนเนี่ยเรียนรู้จาก โอ พี แอล นะครับ one point lesson คือจริงๆ one point lesson มันคือการต่อกะถูกไหมครับ แล้วก็มาเรียนรู้กัน แต่ผมเองเนี่ยใช้วิธีการนี้ทุกๆ ครึ่งวันตอนเย็นนะครับประมาณโทษทีครับครึ่งชั่วโมงตอนเย็นตอนที่เป็น meeting เนี่ยให้หัวหน้าแผนกให้ลูกน้องให้ทีมงานขึ้นมาเป็น one point lesson และเรียนรู้ร่วมกันนะครับโดยการเอาสิ่งที่ผมได้สอนที่เป็น knowledge เนี่ยมาใช้วิเคราะห์นะครับมันก็จะเกิดการพัฒนาและการเรียนรู้เป็นแบบ systematic ทั้ง soft และ hard skill ไปในตัว ตรงนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วผมก็พยายามขับเคลื่อนด้วย เอส ดี ซี เอ พี ดี ซี เอ เพื่อให้คนเองเนี่ยมีการปฏิบัติตามนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานเริ่มเช็คตัวเองแล้วกลับมาทำใหม่ action วางแผนทำไงต่อนะครับลงมือทำต่างๆ ผมก็เลยมีการสร้างเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียก category five category สำหรับการที่เราจะเรียนรู้เรื่องของ Lean ขึ้นมา ห้า อย่าง เดี๋ยวให้ผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ สิบห้า ปีของผม ปัจจุบันนี้ผมอาศัยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ เป็น lecturer freelance เกี่ยวกับเรื่องของ productivity และก็ lean manufacturing นะครับผมประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ นี่คือรูปแบบการสัมภาษณ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองเห็นดีๆนะครับ เมื่อกี้คือสี่ dialog ที่พี่ต้นพูดไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดู dialog สุดท้ายว่า สอง สุดท้ายเลยว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของโปรเจกต์นะครับ must win battle เราก็อธิบายเลยว่าผมมีโปรเจกต์แบบนี้อยากทำแบบนี้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น คิดว่ามาทำแล้วเสร็จภายใน สาม เดือนหรือเปล่าสำหรับพี่ต้นเองก็จะมีโปรเจกต์ที่เรียกว่า partner activity นะครับเป็นโปรเจกต์ที่มีโอกาสได้ทำตอนสมัยที่สัน แล้วมาต่อยอดตอนเป็น production manager manager แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาต่อยอดอีกทีหนึ่งในการตอนเป็น fast moving consumer goods lean and continuous improvement manager ตอนอยู่ที่โรงงานผลิตอาหารนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เป็น fast moving นะครับ แล้วก็เป็น must win battle ในเวลา สาม เดือนที่เราสามารถทำได้ นี่ก็เป็น ห้า principle นะในเวอร์ชันภาษาไทยนะครับผม ใครสงสัยตรงไหนก็ลองตั้งคำถามเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันครับ สำหรับเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับ บางคำศัพท์เองอาจจะไม่ได้สวยหรู บาง dialog เองอาจจะไม่ได้ดูแบบตรงกับ sentence หรือ grammar มากนักนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วย ในมุมมองของผมผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราใช้ความมั่นใจแล้วกันเนาะแต่ถ้าเราได้เรียนรู้ grammar อย่างถูกต้องแล้วก็ประโยคคำศัพท์ที่ดีก็มีโอกาสที่ทำให้เรามีภาษีดีขึ้น แต่เบื้องต้นเองนะครับผมผมจะขออนุญาตหยิบยกประสบการณ์จากการสัมภาษณ์นะครับใน wording แล้วก็ dialog ประมาณนี้มาลองแนะนำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยเนาะโอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็นั่งเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็สมมติว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลากลางวันก็ Good afternoon, everyone. Thank you so much for you invite me to interviews uh, testing for the job experience uh, for the job from you request me this uh, the first time may I would like to uh, explain and introduce myself. Okay, my name is Lashta Veerachai Singh, nickname Tony. Why I say Tony? Because I'm staying in Singapore. Some people cannot talk uh, and cannot uh, spell the ton. Ton. Ton sometimes is the meaning of tan. Yeah, but my friend call me in the Singapore and Thai call me is a Brad Pitt. No, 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 no. Brad Pitt is a uh, หมูดำ Yeah, Kurobuta. Because uh, some people will talk me Brad Pitt because the previous time uh, I have many many weight around one hundred twenty kilo. Yeah, yeah, yeah. I'm staying in Singapore around the one year, but I was born in Thailand. Yeah, and I graduated in the Thai National Institute of Technology, the major of the production engineering, major of the mold and dye. Yeah, and I'm graduated around the two thousand eleven, around the G GPAC around the two point seven five grade. Yeah, and my job's experience uh, based on the first company. The first company I'm staying in the Thai Stanley Electric Public Company. The Thai Stanley Electric Public Company I'm stay for before working. Example, in the period of the uh, running after one, two, three, and three, half three, and the four, I will go to to the trainer. Uh, I will go to the trainee around the four months, and after four months, uh, I will go to move to uh, Staff in the company. The staff in the position is the Kaizen engineer. The Kaizen engineer, uh, in the position I have the response around the full factory, factory number three, factory, uh, factory number two, number three, number five, number five, and number seven. And I in charge for the support of the some project from the Nissan Motor. Example for use the T P S Kaizen improvement, T P S uh, Toyota production system for launch the activity, the diagnosis card, for launch the activity for the fourth step of the T P S and cost down. But this is cost down, the Toyota production system improvement on the shop floor in the factory number seven. But the Nissan Motor invite me for interview for the new job and new experience. Yeah, and after that, after the new job in the Thai Stanley, I moved and success for interview at the Nissan Motor. I in charge based on the purchasing department at the Tank Division team. The Tank Division team, I'm the position is Kaizen engineer around one or two year. After one or two year, I promote to senior Kaizen engineer. But why I mentioned for the promote to senior Kaizen engineer? Because Uh, every time around one or two or three year, I have the experience for the consult of the supplier, for the create, for the diagnosis card, for the cracking cost structure, and I have to create the some project meaning uh, meaning name is the pre-activity, pre-S O P activity. The meaning of the pre-S O P activity for the before of the start launch, I will go to the supplier and check the and check the cost structure and diagnosis cost structure. And after that, if to find something opportunity, we will be to go to improvement and consult and training supplier to cost down. And after cost down and uh, plus price is down, supplier is start launch. After start launch, I can to go to Kaizen improvement again. This is activity by two slot. First slot before S O P, change layout, create a no rate, and price down. And after that, start launch around one month or two months or three months or one year, I will go to again. Yeah. This activity is very, very achievement. I stay in the Nissan Motor around eight years. But after eight years, this is the my my boss, my previous boss. Example, uh, example, I explain my previous boss. Example, I Kaizen and consult every supplier. That but the one one person in the supplier increase the position length from the manager, general manager, director, and now managing director in the supplier company. He invite me for joy based on the new position of the production manager and planning manager at the some supplier. Yeah, I will go to interview and pass out the interview. But in this the uh, company, I think it's very, very difficult to control the member because I don't have uh, the skill of management, but I have the skill for consult. I have the skill for contribute. I will try to learn everyone on the shop floor. I have my under commander around two sixty person, two hundred sixty person under commander. I will try to learning by the behavior, by the mind, by the all everything. Example, she movement, she thinking, she talking. And okay, I know some person want to listen, some person want to create, but But in the company don't understand. I will try to create the something uh, section around the thirty minutes after finish day by day for talking and listening. Yeah, I learn is the triangle. The triangle is the top management is down for listen, listen, and listen very much. Example, uh, example from reader, right? Example from supervisor, right? For talk with me and listen and support him. Him is very love because I say this the power of the mind and power of the family. If you can create family in the shop floor, I think everybody can join and can support you every time. Why did you say that? Why I mention that? Because uh, in the position I I position is the production manager and planning manager. Sometimes I have the power, but I have the uh, power of the family. If you can try to save me, you can create the power of family. If you can combine together power in the position and power of family, you can go together with the team. You can grow up. This is my learning based on the advanced management. And after that, I will stay. I, I after that I stay in the company around one year and I moved to change from the automotive to the fast moving consumer goods. The fast moving consumer goods, I stay in the position is a lean manufacturing and continuous improvement manager. I in charge for the promote uh, the lean, and I in charge for the promoter for increase the skill member, and I try to set up the core team. I have the something slot and I have the something concept for create the lean manufacturing before, because in the previous time, in the previous company, in the automotive, I have the skill for the consult. I use the skill consult and trainer for the support this activity. Example, I create the scenario for training activity by the Lean Core Team Foundation. Scenario number one, increase the knowledge. Scenario number two, learn to the five principle. Scenario number three, create a database center. And scenario number five, use the I T section and use the automatic automation industry by the industry four point zero. This is activity for can to improve the uh, in the shop floor. But this activity cannot to run day by day, month by month, because some member uh, not same the automatic, because this fast moving consumer good. I learn every time how to create the knowledge, how to the member can learn the fasting. I will try to use the concept O P L, one point lesson, for support everyone. Example, you talk, I talk, you talk, I talk at discussion. One point lesson, example, reader, you can create something, you can use the concept of Bermuda hunting, you can use the concept of problem solving for try to explain everyone, everybody in the meeting group online. And if the meeting group online can understand, if you can try to train everyone again, this is a one point lesson concept. Yeah, this is activity is very, very uh, so exciting. And after that, around uh, I stay in the company around one year and I moved to go to with my wife and support my wife at the Singapore and resign or everything. And now I'm staying in Singapore based on the freelance activity of the lecturer, productivity and lean manufacturing. This the as Yes, that's all for my C V resume and my job experience around four or fourteen or fifteen year in the automotive and fast moving consumer good. Thank you so much.
นี่ครับก็คือจะเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษ ซึ่งมันอาจจะติดติดขัดขัดๆแต่เราพยายามพูดนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าสำเนียงเป็นแบบไหน พยายามพูดให้ได้มากที่สุด ถึงแม้เขาจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันขัดขัดๆเพราะว่าหนึ่งด้วย grammar อะไรต่างๆ แต่เราพยายามพูดให้เขาเข้าใจมากที่สุด ถ้าเขาไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ถามเขาเลยอะ If you have any question อ่าโอเค If you don't have question อ่า I I may want to explain again or may want to explain next step อะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเราสามารถรวบไปได้เลยอย่างเช่น If you have any question, may I would like to say with you, if uh, I explain finish, you can talk with me or make the question for me อะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือสามารถบอกเขาเลยว่าเราจะอธิบายก่อนแล้วก็ค่อยถามคำถามก็ได้นะครับ ในส่วนที่เป็นเอ่อเกี่ยวเรื่องของ must win battle ก็เหมือนกัน พี่ต้นยกตัวอย่างภาษาอังกฤษละกันเวลาพี่ต้นพูดพี่ต้นก็จะบอกว่า โอเค I have the very very project. If you receive me for join this the company and for join this the department, I think I will hope I want to use this my concept and my job experience for increase the potential of the company, for increase up. I'm not sure how many percent, I cannot talk, but I cannot to I cannot to explain you by the percentage, by the calculator, but I can explain you by this the activity based on the three month I think I finish job for create this activity. This activity is the partner activity. The partner activity for promote activity of green, of cost reduction. Promote is the Kaizen improvement with the supplier from the outside supplier, maker supplier, and internal factory. Example for production, office, or everything. I can create this activity. The partner activity meaning for P A R T N E R. I have the activity example P productivity. A Arians example. Yeah, and I have the concept for the support this activity in three months. If you have uh, the some question, I can explain you again. Yes, thank you so much. ก็ประมาณนี้จริงๆแล้วพี่ต้นสามารถอธิบายได้อีกเยอะนะครับผมในส่วนของโปรเจกต์ที่พี่ต้นอยากจะทำใน สาม เดือนจำไว้เลยนะครับผม ห้า อย่างที่เราควรต้องพูดเสมอคือ หนึ่ง อธิบายตัวเราเองนะครับประวัติของตัวเองนะครับว่าเราเป็นคนยังไงนะครับชื่ออะไรมาจากไหนจบที่ไหน สอง ให้เราอธิบายเรื่องของประวัติของ job experience เราขอเขาเลยครับ บางครั้งเนี่ยมันมี period time เช่น ครึ่งชั่วโมงเราสามารถขอเขาได้เลยครับ ขอเลย สิบห้า นาทีผมขออธิบายตรงจุดนี้ก่อน แล้วก็ให้เขาค่อยถามตอบนะครับผม อันดับที่ สาม ให้เราอธิบายในส่วนของ job success นะครับ สิ่งที่เรามัน success มันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับที่ สี่ คือให้เราอธิบายสิ่งที่มันไม่ success แล้วเราแก้ไขปัญหามันยังไง จุดนี้สำคัญนะครับผม five principle สำคัญมากๆ ถ้าเราอธิบายได้ว่าจุดที่มันไม่ success เป็นยังไงเราแก้ไขแบบไหน เขาจะเห็นเลยว่าเรามีวิธีการคิด systematic thinking ยังไง และสุดท้ายนะครับให้เราบอก must win battle แล้วก็พยายามตั้งคำถามเขาว่าคุณมีคำถามอะไรจะถามไหมนะครับ ถ้าเขาบอกไม่มีโอเคแบบ is very feel fulfill มากๆ เราก็สามารถถามเขากลับได้นะครับ นี่เป็นหลักการและก็ตัวอย่างทั้งเวอร์ชันไทยและภาษาอังกฤษ ยังไงก็ขอให้ทุกคน happy นะครับผมสำหรับนี้ตัวอย่างการให้สัมภาษณ์จากหลักการ ห้า five principle ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่รับฟังจนถึงวันนี้นะครับ สวัสดีครับ